ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ไม่ปกติแล้วค่ะ ทหารไทยคุมเข้มปราสาทใบแบก ตั้งฐานพร้อมปะทะสามชั้น เขมรโผล่ขึ้นมาสอยทำปุ๋ยได้เลย กลิ่นแปลกๆ ทหารไทยบุกป้องกันปราสาทใบแบกแน่น ตั้งฐานสามชั้น ดักเขมรโผล่หัวเข้ามายิงทิ้งได้เลย ปราสาทใบแบกกลายเป็นหนึ่งในปราสาทโบราณที่ถูกกระแสสังคมพูดถึงอย่างมากในทันทีค่ะ หลังจากที่พลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สอง โพสต์ Facebook พูดถึงปราสาทใบแบก ปราสาทที่ถูกลืมบนแผ่นดินของเรา ปราสาทนี้มีอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ตั้งอยู่ใกล้ชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่บ้านสายโทห้าใต้ ตำบลจันทบเพชร อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ ตัวปราสาทประกอบไปด้วยปราสาทสามองค์ที่วางตัวอยู่ในแนวทิศเหนือใต้ บนฐานศิลาแลงเดียวกัน แล้วก็มีกำแพงแก้วล้อมรอบ รองแม่ทัพภาคที่สองมองว่าถ้าบูรณะเพิ่มเติม ปราสาทนี้ก็จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ที่ผู้คนจะหลั่งไหลไปเยี่ยมเยือน ด้วยความหวงแหนแผ่นดินไทย ก่อนที่คนจันไรจะมาเคลม ชาวเน็ตก็ออกมาสนับสนุนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรมศิลปากร หน่วยงานท้องถิ่น และทหารช่วยกันลงพื้นที่สำรวจแล้วก็ซ่อมแซมทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนกับปราสาทอื่นๆ ที่เคยถูกเพื่อนบ้านทวงสิทธิ์ไปแล้ว แล้วปราสาทใบแบกปลอดภัยไหม มีการวิเคราะห์จากเพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะ ว่าส่วนตัวผมมองว่ายังไม่น่าเป็นห่วงครับ เพราะเท่าที่ผมวิเคราะห์มีฐานทหารไทยถึง สาม ฐานกั้นชายแดนทางใต้ของปราสาทใบแบก นี่เป็นการวิเคราะห์ของผมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลปราสาทใบแบกอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของด่านสายตะกู ในบริเวณสวนยางพารา ตรงด่านสายตะกูมีฐานกองร้อยทหารพรานอยู่บริเวณทางเหนือของด่าน ฝั่งตะวันตกของด่านตามแนวเส้นเขตแดน ผมวิเคราะห์ว่ามีฐานทหารไทยอย่างน้อย สาม ฐานประจำการอยู่ มีถนนเชื่อมกัน สาม ฐาน และยังมีเส้นทางลาดตระเวนโดยรอบพื้นที่ ฐานที่หนึ่ง ผมเข้าใจว่าเป็นฐานทหารอันนี้ไม่มั่นใจมากนัก เพราะมองไม่เห็นคูสนามเพลาะ ซึ่งเป็นสิ่งบ่งบอกว่าเป็นฐานทหาร มันอาจจะมีก็ได้ แต่ผมมองไม่ออกเท่าไหร่ ส่วนฐานที่สองและสาม อันนี้แน่นอนครับ ฐานทหารไทย แล้วก็มีเส้นทางเชื่อมต่อกัน รวมถึงมีเส้นทางเดินลาดตระเวนโดยรอบ ภาพถ่าย Google Earth นี้ถ่ายเมื่อปลายปีที่แล้วก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับปัจจุบัน หากเป็นไปตามการวิเคราะห์ก็จะพบว่าเป็นไปได้ค่อนข้างยากที่ฝ่ายกัมพูชาจะล้ำแดนเข้ามายึดครองปราสาทใบแบก เพราะตัวปราสาทห่างจากฐานทหารหมายเลขหนึ่งตรงชายแดนทางใต้ไปประมาณ หนึ่งจุดสองหก กิโลเมตร ถ้าทหารกัมพูชาเข้ามายึดปราสาทได้จริง ฐานทหารของไทยทั้งสามฐานต้องแตกหรือ ต้องย้ายออกจากแนวเส้นเขตแดน ซึ่งผมยังไม่เห็นมีข่าวลักษณะแบบนี้ครับปลไม่ต้องมาดราม่าเรื่องผมเปิดเผยที่ตั้งทางทหารไทย เพราะผมเข้า Google Map ครับ เขมรก็เข้ามาดูได้ ถ้าแผนที่ผมไม่ตรงกับความเป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าผมใช้ Google Map ที่เป็นภาพถ่ายดาวเทียมเมื่อปลายปีที่แล้ว ไม่ใช่ภาพเมื่อวานนี้ มันก็ต้องมีความคลาดเคลื่อนเป็นเรื่องปกติครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามล่าสุดในวันที่ แปด ตุลาคม หกแปด ทางด้านของรองนัทก็โพสต์ข้อความผ่าน Facebook อีกครั้งบอกว่าขอบคุณน้องๆทหารพรานและอาสารักษาดินแดนอำเภอบ้านกรวด ดูแลปกป้องปราสาทใบแบก พร้อมทั้งยังลงภาพทหารพรานจำนวนมาก กระจายกำลังปกป้องปราสาทใบแบก จึงทำให้คนไทยจำนวนมากต่างสบายใจ ว่าจะไม่ถูกเขมรเข้ามายึดอย่างแน่นอน
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ